เคยได้ยินคำพูดนี้ไหมคะว่าความสุขของเราเราเป็นคนรับผิดชอบเอง มีคนปรึกษาเข้ามาเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันดีหมดเลย แต่เขาไม่มี passion ความรู้สึกมีความสุขในชีวิตแต่ละวัน 1. คุณมีเป้าหมายหรือเปล่า ถ้าคุณมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนนะคะ คุณก็ดำเนินชีวิตไปตามเป้าหมายนั้น 2คือไปเช็คว่าเฮ้ยเขาเป็นซึมเศร้าหรือเปล่า เขาบอกว่าก็อาจจะคล้ายๆ แต่ก็ไม่ถึงขั้นต้องไปกินยาก็ยังรู้ตัวดีนะ ก็เลยถามเขาไปว่า แต่ละวันที่คุณใช้ชีวิตเนี่ย คุณคิดอะไรบ้างหรือว่าคุณเนี่ยรู้สึกอะไรกับตัวเอง เขาก็บอกว่าเขารู้สึกว่าไม่มีความสุข แค่นั้นเลย รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุขคำพูดเนี่ยมันเป็นคำตอบนะคะว่า เพราะเขาคิดว่าเขาเป็นค่ะ เขาคิดว่าเขาเป็นคนที่ไม่มี passion เขาคิดว่าเขาเป็นคนที่ไม่มีความสุข สิ่งที่จะแก้ไขได้คือคุณอย่าคิดว่าคุณเป็น คุณอย่ากำหนด position ของคุณว่าคุณเป็นคนคนนี้แต่ถ้าคุณต้องการที่จะมีความสุข ต้องการที่จะมี passion คุณต้องกำหนด position ของคุณใหม่ว่าคุณเป็นคนที่มี passion เป็นคนที่มีความสุข คุณคิดอะไร คุณก็มักจะเห็นภาพนั้นในสมอง คุณก็มักจะพูดคำคำนั้นออกมา จนมันเป็นตัวตนของคุณและมันสร้าง character ในการไม่มีความสุขของคุณในการไม่มี passion ของคุณ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณมีความสุข คุณสร้างภาพเห็นภาพตัวเองว่าคุณมีความสุข คุณคิดว่าคุณมี passion ในการทำงาน คุณคิดว่าคุณเห็นเป้าหมาย คุณก็จะพูดแต่สิ่งที่เป็น passion แต่สิ่งที่เป็นความสุข แต่สิ่งที่เป็นบวกให้กับตัวเอง แล้วคุณก็จะเห็นภาพตัวเองที่มีความสุข สร้างตัวเองที่มีความสุขขึ้นมา แล้วคุณก็จะกลายเป็นคนคนนั้นเป็น character ของคุณนั่นเองค่ะ ดังนั้นสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณเป็นอยู่นะตอนนี้มันไม่ใช่ตัวตนของคุณจริง ๆ ก็ได้ แต่คุณสร้างมันขึ้นมา ถ้าคุณจะสร้างในทางลบคุณก็สร้างได้ ถ้าคุณจะสร้างในทางบวกคุณก็สร้างได้ เพียงแต่ว่าคุณเนี่ยไม่ได้ไปจับความคิดของตัวเองได้ทันไง เพราะคุณกำลังคิดไงว่าคุณไม่มีความสุข เพราะคุณกำลังคิดไงว่าคุณไม่มี passion แต่ถ้าคุณจับความคิดของคุณได้ว่า อ๋อ เฮ้ย ฉันคิดเองเว้ยว่าฉันไม่มีความสุข ฉันคิดเองว่าฉันไม่มี passion และเรื่องของเรื่องคือคนคนนี้ทุกอย่างดีหมดเลย แฟนก็ดี ครอบครัวก็ดี ฐานะการเงินก็ดี แต่คิดความคิดเนี่ยแหละมันสร้างเราค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดแบบไหน คิดไปใน way ไหน way นั้นก็คือเรา ดังนั้นก็แค่เปลี่ยนความคิด แค่นั้นเอง ง่าย ๆ ถ้าเราเปลี่ยนความคิด แล้วเรารู้ทันความคิด เราจับความคิดให้ทัน เราก็จะรู้ว่าเฮ้ยสิ่งนั้นนะมันไม่ใช่ตัวเราเว้ย แต่มันเป็นสิ่งที่เราคิด